สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับอัญญาบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี แบ่งปันลูกไม้ในราคาเบาๆ สามสิบห้า บาท เข้าสู่ อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด แล้วนะคะ เราถ่ายทำคลิปนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม ในส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่คุณพ่อค้าได้คัดเลือกมาให้คุณผู้ชมได้ทำการ เลือกซื้อเลือกชมในส่วนของ อี พี นี้ ก่อนการไปดูหน้าไม้ในแต่ละต้นแม่ค้าขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมากี่กระถางก็ ห้าสิบ บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาก็ เจ็ดสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม อัญญาบอนสีนะคะ จัดส่งทั้งกระถางทั้งหมดอยู่ในกระถาง สี่ นิ้วเนาะจัดส่งแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษขนส่งโดยพี่ปอนอไทย เดี๋ยวเราไปดูหน้าไม้ที่คุณพ่อค้าเลือกให้กับคุณผู้ชมได้เลยจ้า อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด นี้เราใช้ป้ายสีเหลืองในการรันหมายเลขทั้งหมดอยู่ในกระถาง สี่ นิ้ว ไซส์ ฟอร์ม ขนาด สี ทรงใบ ทรงพุ่ม พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นลูกไม้กระถางที่หนึ่ง ก็จะมีบอนกาบทรงถ้วยแบบนี้ติดให้ไปด้วย หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสามจ้า ความด่างความป้ายความเปิดพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ แม่ค้าอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดในทุกๆกระถาง สามสิบห้า บาทกระถางที่สามจ้ะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขหกจ้า ลูกไม้คือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะคะ หมายเลขหกค่ะ หมายเลขเจ็ดจ้ะ หมายเลขแปดค่ะ กระถางนี้หมายเลขเก้าจ้ะ ขนาดของต้นไม้นะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้ว ค่ะ กรณีการจัดส่งนะคะ ใบล่างหรือว่าใบเบี้ยอาจมีเหี่ยวเฉาช้ำน้ำนะคะ คุณลูกค้าได้รับต้นไม้ไปแล้วไม่ต้องตกใจสามารถดึงทิ้งไปได้เลย หมายเลขสิบค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดจ้า กระถางที่สิบสองค่ะ หมายเลขที่สิบสามจ้า หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่สิบห้าค่ะ กระถางที่สิบหกจ้า กระถางที่สิบเจ็ดค่ะ ลักษณะเฉดสีนะคะ ความด่างความป้าย ตามที่แม่ค้านำเสนอ แม่ค้าอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดครบในทุกๆกระถางนะคะ ให้ไปเพียง สามสิบห้าบาท สามกระถาง หนึ่งร้อยบาทจ้า หมายเลขที่สิบแปดค่ะ หมายเลขที่สิบเก้าจ้า กระถางที่ยี่สิบ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะ สีหวานหวานฉ่ำๆแบบนี้กระดูกก็จะเป็นสีขาวตัดกันมีความสวยงามนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสองจ้ะ หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่จ้า ในส่วนที่แม่ค้านำเสนอเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ก็คือไม้ที่เราเพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนหรือว่าทำการตั้งชื่อให้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น จัดส่งผ่านพี่ปนไทยโซนภาคอีสาน คุณลูกค้ารอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน โซนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ รบกวนคุณลูกค้ารอต้นไม้ สองถึงสาม วันจ้ะ ลูกไม้หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้า หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดจ้า หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะ หมายเลขที่สามสิบค่ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่สามสิบสองค่ะ หมายเลขที่สามสิบสามจ้า กระถางนี้เป็นฟอร์มคอมแพคนะคะ เขาจะไม่สูงเนาะ จะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดก หมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะ หมายเลขที่สามสิบห้าจ้า หมายเลขที่สามสิบหกจ้ะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สามสิบแปดค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่สามสิบเก้าจ้ะ หมายเลขที่สี่สิบค่ะ หมายเลขที่สี่สิบเอ็ด ลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบสองจ้า รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ ลูกไม้สามสิบห้าบาทหมายเลขที่สี่สิบสองค่ะ หมายเลขที่สี่สิบสามจ้ะ หมายเลขที่สี่สิบสี่จ้า กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบห้าค่ะ มาดูกันที่หมายเลขที่สี่สิบหกจ้า หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สี่สิบแปดค่ะ ในส่วนของยาฆ่าเพลี้ยหรือว่า ป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงนะคะ ขนาดสองร้อยกรัมจำหน่ายในราคาสี่สิบบาทขนาดที่เห็นนี้ห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลมีจำหน่ายในราคาหนึ่งร้อยบาท ปริมาณในการใช้ หนึ่งช้อนแกงนะคะถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วสามารถโรยได้สี่กระถางถ้าเป็นกรณีกระถางห้านิ้วหรือหกนิ้วได้อยู่ที่ สามถึงสี่ กระถางในส่วนของกรณีกระถางแปดนิ้วนะคะอัญญาบอนสีได้ทำการโรยอยู่ที่สองกระถาง คุณลูกค้าสนใจก็สามารถแจ้งคุณพ่อค้าจัดส่งไปพร้อมกับ ต้นไม้ได้เลยจ้ะกระถางที่สี่สิบเก้าค่ะ กระถางที่ห้าสิบจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบสองจ้ะ กระถางที่ห้าสิบสามค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสี่จ้า ลักษณะทรงใบเฉดสีทรงพุ่มนะคะฟอร์มไม้พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอชอบกระถางไหนหมายเลขไหนรบกวนจดหมายเลขแจ้ง อี พี ที่แปดสิบเอ็ดให้กับคุณพ่อค้าจะได้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะลูกไม้ทั้งหมดเป็นไม้เมล็ดที่ทางอัญญาบอนสีได้ทำการเพาะแล้วก็นำออกจำหน่ายเองให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทหมายเลขที่ห้าสิบสี่จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้า หมายเลขที่ห้าสิบหกค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ สองสีสองสไตล์นะหมายเลขที่ห้าสิบแปดจ้า หมายเลขที่ห้าสิบเก้าค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเอ็ดจ้า หมายเลขที่หกสิบสองค่ะ หมายเลขที่หกสิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสี่จ้า หมายเลขที่หกสิบห้าจ้า หมายเลขที่หกสิบหกค่ะ หมายเลขที่หกสิบเจ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบแปดจ้า หมายเลขที่หกสิบเก้าจ้า กรณีคุณลูกค้านะคะที่ที่ได้รับต้นไม้จากพี่ๆปนเนาะอาจจะได้รับต้นไม้ตอนเช้ากลางวันหรือว่าตอนเย็นรบกวนคุณลูกค้าแกะออกจากกล่องกระดาษเพื่อเช็คจำนวนได้เลยนะคะแต่ว่ากรณีแกะออกจากแก้วที่ครอบไว้รบกวนคุณลูกค้านะคะแกะช่วงเย็นๆค่ำๆเนื่องจากว่านะคะต้นไม้ถูกอบในแก้วครอบเนาะ
ครับที่ได้ครับพ่อเปียงก็ยังมีอยู่แค่สองหน่อ
เดินทางไปค่อนข้างที่จะ หลายวันนะคะ
สองต้น
หากไปแกะตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายแดดร้อนๆเนาะจะยิ่งทำให้ต้นไม้เหี่ยวแล้วก็ชะงักได้เนาะยังไงรบกวนคุณลูกค้าช่วยแกะออกจากแก้วครอบตอนเย็นๆค่ำๆหมายเลขที่เจ็ดสิบจ้า
ต้นเท่ากันนะ ยังไม่บอลก็ เป็น กระถางละร้อย กระถางร้อยยี่สิบ ก็อันนี้ข้าวเปียงเอาไหมครับ สองกระถาง อีเหนา
แบบนี้เลย
ที่ที่อีเหนามีเยอะครับ มีเป็นสิบกระถาง แต่จะเอาแค่สอง
กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ก็เป็นอีเหนาสามถ้าเป็นอีเหนาสามโพสุภราชหนึ่งแล้วก็ข้าวเปียงสองก็จะเป็น
ในส่วนของ อี พี ที่แปดสิบเอ็ด นี้ขออนุญาตปิดท้ายคลิปกันที่กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบสองจ้าชอบหมายเลขไหนจดหมายเลขแล้วก็รบกวนแจ้งคุณพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งว่าดูมาจาก อี พี ที่แปดสิบเอ็ดนะคะก็จะได้เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายลูกไม้กระถางละสามสิบห้าบาทเป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดยังไม่ได้รับการตั้งชื่อนะคะเป็นไม้ทั้งหมดที่ทางอัญญาบอนสีได้ทำการเพาะแล้วก็ออกจำหน่ายเอง เนาะให้ไปเพียงกระถางละสามสิบห้าบาทสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีจ้า